การต้องการฮีโร่ทุกนาทีในสังคมไทยเป็นเรื่องที่น่าสนใจและมีความสำคัญมากมันเป็นการแสดงออกของความต้องการความปลอดภัยและความเชื่อมั่นในสังคมที่มีความซับซ้อนมองเห็นว่าทำไมคนไทยต้องการฮีโร่เสมอและว่ามันมีความหมายอะไรกับสังคมของเรามาดูกันว่ามันเป็นเรื่องยังไง สังคมไทยมีโครงสร้างที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะซึ่งทำให้คนไทยมองว่าต้องมีฮีโร่ที่จะช่วยปกป้องและแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจเพราะว่าทำไมเราต้องการฮีโร่เมื่อเรามีกองทัพและหน่วยงานรัฐที่ควรจะทำงานนี้แทนแต่คนไทยยังคงต้องการฮีโร่ที่จะช่วยเหลือและปกป้องมันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากและต้องสนใจเพื่อเข้าใจสังคมของเราให้ลึกซึ้ง ฮีโร่มีหน้าที่ที่แตกต่างกับกองทัพและหน่วยงานรัฐมันเป็นคนเสียสละและช่วยเหลือสังคมในแง่ที่หนักแน่นมันเป็นคนเข้ามาช่วยเหลือในสถานการณ์ที่หนักแน่นและต้องการความช่วยเหลือทันทีมันเป็นคนเข้ามาช่วยเหลือคนยากจนและคนที่ต้องการความช่วยเหลือในชีวิตประจำวันมันเป็นคนเข้ามาช่วยเหลือในสถานการณ์ที่รัฐบาลหรือกองทัพไม่สามารถทำได้หรือที่ต้องการความช่วยเหลือที่รวดเร็วและตรงไปตรงมา แต่ที่น่าสงสัยคือทำไมเราต้องการฮีโร่เมื่อเรามีกองทัพและงบประมาณที่มากมายในการปกป้องแดนเขตทำไมเราต้องมีกันจอมพลังมาขอเงินบริจาคเพื่อช่วยเหลือชายแดนทั้งยางรถยนต์และอุปกรณ์ที่ดูเหมือนงานรัฐบาลและกลาโหมทำไมเราต้องมีฮีโร่ที่จะทำงานนี้แทน มันเป็นเรื่องที่น่าสงสัยและต้องการการเปิดเผยข้อมูลและการตรวจสอบเพื่อให้มีความเป็นธรรมจริงในการใช้เงินและทำงาน นี่เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากและต้องการการสนทนาที่มีความเป็นธรรมจริงแต่ที่น่าสงสัยคือทำไมเราต้องมีฮีโร่เมื่อเรามีกองทัพและงบประมาณที่มากมายในการปกป้องแดนเขตทำไมเราต้องมีฮีโร่ที่จะทำงานนี้แทน มันเป็นเรื่องที่น่าสงสัยและต้องการการเปิดเผยข้อมูลและการตรวจสอบเพื่อให้มีความเป็นธรรมจริงในการใช้เงินและทำงาน ฮีโร่มีความสำคัญมากในสังคมไทยแต่ที่น่าสงสัยคือทำไมเราต้องมีฮีโร่เมื่อเรามีกองทัพและงบประมาณที่มากมายในการปกป้องแดนเขตทำไมเราต้องมีฮีโร่ที่จะทำงานนี้แทน มันเป็นเรื่องที่น่าสงสัยและต้องการการเปิดเผยข้อมูลและการตรวจสอบเพื่อให้มีความเป็นธรรมจริงในการใช้เงินและทำงาน นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจและต้องการการสนทนาที่มีความเป็นธรรมจริงแต่ที่น่าสงสัยคือทำไมเราต้องมีฮีโร่เมื่อเรามีกองทัพและงบประมาณที่มากมายในการปกป้องแดนเขตทำไมเราต้องมีฮีโร่ที่จะทำงานนี้แทน มันเป็นเรื่องที่น่าสงสัยและต้องการการเปิดเผยข้อมูลและการตรวจสอบเพื่อให้มีความเป็นธรรมจริงในการใช้เงินและทำงาน ฮีโร่มีความสำคัญมากในสังคมไทยแต่ที่น่าสงสัยคือทำไมเราต้องมีฮีโร่เมื่อเรามีกองทัพและงบประมาณที่มากมายในการปกป้องแดนเขตทำไมเราต้องมีฮีโร่ที่จะทำงานนี้แทน มันเป็นเรื่องที่น่าสงสัยและต้องการการเปิดเผยข้อมูลและการตรวจสอบเพื่อให้มีความเป็นธรรมจริงในการใช้เงินและทำงาน นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจและต้องการการสนทนาที่มีความเป็นธรรมจริงแต่ที่น่าสงสัยคือทำไมเราต้องมีฮีโร่เมื่อเรามีกองทัพและงบประมาณที่มากมายในการปกป้องแดนเขตทำไมเราต้องมีฮีโร่ที่จะทำงานนี้แทน มันเป็นเรื่องที่น่าสงสัยและต้องการการเปิดเผยข้อมูลและการตรวจสอบเพื่อให้มีความเป็นธรรมจริงในการใช้เงินและทำงาน ฮีโร่มีความสำคัญมากในสังคมไทยแต่ที่น่าสงสัยคือทำไมเราต้องมีฮีโร่เมื่อเรามีกองทัพและงบประมาณที่มากมายในการปกป้องแดนเขตทำไมเราต้องมีฮีโร่ที่จะทำงานนี้แทน มันเป็นเรื่องที่น่าสงสัยและต้องการการเปิดเผยข้อมูลและการตรวจสอบเพื่อให้มีความเป็นธรรมจริงในการใช้เงินและทำงาน นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจและต้องการการสนทนาที่มีความเป็นธรรมจริงแต่ที่น่าสงสัยคือทำไมเราต้องมีฮีโร่เมื่อเรามีกองทัพและงบประมาณที่มากมายในการปกป้องแดนเขตทำไมเราต้องมีฮีโร่ที่จะทำงานนี้แทน มันเป็นเรื่องที่น่าสงสัยและต้องการการเปิดเผยข้อมูลและการตรวจสอบเพื่อให้มีความเป็นธรรมจริงในการใช้เงินและทำงาน ฮีโร่มีความสำคัญมากในสังคมไทยแต่ที่น่าสงสัยคือทำไมเราต้องมีฮีโร่เมื่อเรามีกองทัพและงบประมาณที่มากมายในการปกป้องแดนเขตทำไมเราต้องมีฮีโร่ที่จะทำงานนี้แทน มันเป็นเรื่องที่น่าสงสัยและต้องการการเปิดเผยข้อมูลและการตรวจสอบเพื่อให้มีความเป็นธรรมจริงในการใช้เงินและทำงาน นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจและต้องการการสนทนาที่มีความเป็นธรรมจริงแต่ที่น่าสงสัยคือทำไมเราต้องมีฮีโร่เมื่อเรามีกองทัพและงบประมาณที่มากมายในการปกป้องแดนเขตทำไมเราต้องมีฮีโร่ที่จะทำงานนี้แทน มันเป็นเรื่องที่น่าสงสัยและต้องการการเปิดเผยข้อมูลและการตรวจสอบเพื่อให้มีความเป็นธรรมจริงในการใช้เงินและทำงาน ฮีโร่มีความสำคัญมากในสังคมไทยแต่ที่น่าสงสัยคือทำไมเราต้องมีฮีโร่เมื่อเรามีกองทัพและงบประมาณที่มากมายในการปกป้องแดนเขตทำไมเราต้องมีฮีโร่